สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี กันค่ะ กับบัตรเครดิตที่มีชื่อว่าบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes นั่นเองค่ะทุกคนว่าเพื่อนๆนะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยตัวบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes ตัวนี้นะคะเขาเนี่ยยังมีแคมเปญนะคะตัวโปรโมชั่นค่ะสำหรับใครนะคะที่สมัครผ่านช่องทางออนไลน์นะคะในวันนี้นะคะก็จะได้รับตัวคะแนนสะสมนะคะตัว ยู โอ บี Reward มูลค่า สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะทุกคนบอกเลยว่าเป็นคะแนนที่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เฮ้ยฉันอยากสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes นะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยเนี่ยจะมาสรุปข้อมูลนะคะให้ฟังกันนะคะแล้วก็เงื่อนไขคุณสมบัติสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้เนี่ยมาเล่าให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะที่สำคัญนะคะยังบอกวิธีการสมัครแบบทีละขั้นตอนกันเลยค่ะทุกคนแต่ว่าก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะส่วนถ้าวันนี้นะคะใครอยากที่จะสมัครบัตรเครดิตของ ยู โอ บี นะคะตัว ยู โอ บี Mercedes ตัวนี้แล้วนะก็อย่าลืมนะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์ค่ะกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะไปดูข้อมูลแล้วก็วิธีการสมัครพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคนไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะมีการกดลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะเรานะคะจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์การสมัครบัตรเครดิตของ ยู โอ บี เลยค่ะซึ่งในหน้านี้นะคะเพื่อนๆก็อาจจะเห็นนะคะว่าเป็นบัตรเครดิต ยู โอ บี Scenic นะแต่ว่าอย่างในวันนี้นะคะพลอยก็จะมาแนะนำเป็นบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes นั่นเองนะคะโดยเราเนี่ยสามารถเลื่อนนะคะทุกคนเนี่ยตรงบัตรตัวนี้นะคะสามารถเลื่อนไปได้เลยค่ะทุกคนในนี้นะคะก็จะมีบัตรเครดิตของ ยู โอ บี นะคะหลากหลายบัตรเลยนะคะแต่ว่าอย่างในวันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำเป็นบัตรตัวนี้ค่ะก็คือตัว ยู โอ บี Mercedes นะคะก็ให้เพื่อนๆเลื่อนนะคะแล้วก็กดตัวบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes ตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคนนะพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะเราเนี่ยก็จะเห็นข้อมูลโปรโมชั่นนะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆของบัตรใบนี้ค่ะโดยอย่างบัตรใบนี้นะคะทุกคนนะก็อย่างที่พลอยได้แจ้งกันไปแล้วนะคะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีการสมัครภายในวันนี้นะคะก็สามารถนะคะที่จะรับนะคะเป็นคะแนนสะสม ยู โอ บี Reward นะคะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะจากทาง ยู โอ บี ไปเลยค่ะบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนอ่ะทีนี้นะคะก่อนที่เราเนี่ยจะไปทราบถึงข้อมูลสิทธิประโยชน์กันนะคะพออยากแนะนำเพื่อนๆสักนิดนึงนะคะว่าตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญของบัตรเครดิตค่ะเนื่องจากถ้าเรานะคะใช้ตัวบัตรเครดิตนะคะสุดท้ายเนี่ยมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนอะซึ่งก็อย่าลืมนะคะใช้เท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็ผ่อนชำระคืนไหวในอัตราดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองค่ะทีนี้นะคะถ้าเรารู้ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยกันแล้วนะคะเพื่อนๆนะเลื่อนลงมาที่ด้านล่างได้เลยค่ะในด้านล่างของสิทธิประโยชน์นะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆเนี่ย ยู โอ บี เขาก็จะบอกเอาไว้ค่ะ ของตัวบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes นะคะทุกคนนะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยค่ะทุกคน โดยเรานะคะสามารถรับคะแนนนะคะสะสม ยู โอ บี Reward นะคะสูงสุดเนี่ยยี่สิบ เท่าเลยนะคะเพื่อนๆนะ เมื่อเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะคะทุกๆ ยี่สิบห้า บาทนะคะ โดยคะแนนเนี่ยจะไม่มีวันหมดอายุด้วยนะคะทุกคนบอกเลยว่า ยี่สิบ เท่าถือว่าเยอะมากๆเลยค่ะนอกจากนี้นะคะเราเนี่ยยังจะได้รับส่วนลดเพิ่มเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนเมื่อเราเนี่ยมีการใช้คะแนนนะคะเท่ากับยอดค่าใช้จ่ายค่ะ ที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz นะคะอย่างเป็นทางการทั่วประเทศเลยนะคะทุกคนส่วนลดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ยังสามารถนะคะที่จะแบ่งชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะนานสูงสุดถึง สิบ เดือนนะคะสำหรับสินค้าและก็บริการทุกประเภทนะคะที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะคะตั้งแต่ สามหมื่น บาทขึ้นไปต่อ sales slip นั่นเองค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ชอบ Mercedes-Benz นะคะใช้บริการเนี่ยบัตรใบนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์แล้วก็คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคนนอกจากนี้นะคะในรายละเอียดเว็บไซต์ของเขานะคะเรายังสามารถไปดูพวกคุณสมบัติต่างๆ เงื่อนไขค่าธรรมเนียมนะคะโดยกดไปที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เงื่อนไขอัตราค่าธรรมเนียมและดอกเบี้ยค่ะเพื่อนๆก็กดเข้าไปดูข้อมูลได้เลยนะคะเดี๋ยวพลอยเนี่ยสรุปให้ฟังกันละกันนะคะทุกคนนะสำหรับอัตราค่าธรรมเนียมนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยค่ะก็คือในส่วนของปีแรกนะคะจะฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยนะคะทุกคนนะก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะส่วนค่าธรรมเนียมรายปีนะคะสำหรับบัตรหลักในปีถัดๆไปนะคะจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะต่อปีนั่นเองค่ะโดยค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับบัตรเสริมนะคะก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทนั่นเองค่ะโดยเรานะคะสามารถได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะเมื่อเราเนี่ยมีการใช้จ่ายผ่านตัวบัตรเครดิตตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ สามแสน บาทขึ้นไปนะคะต่อปีนะคะเราเนี่ยก็จะได้รับการยกเว้นนะคะตัวค่าธรรมเนียม ห้าพัน บาทตัวนี้ไปด้วยนะคะทุกคนนะ ทีนี้นะคะพอเพื่อนๆเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็อยากรู้คุณสมบัติแล้วนะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถสมัครได้ไหมนะโดยสำหรับใครนะคะที่อยากสมัครบัตรเครดิตใบนี้นะคะขอคนที่มีอายุอยู่ระหว่าง ยี่สิบ นะคะถึง หกสิบ ปีเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้ได้แล้วค่ะโดยรายได้ของคนไทยนะคะก็ขอให้เกิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะคะก็สามารถสมัครได้แล้วนะในส่วนของชาวต่างชาตินะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะสำหรับอายุงานค่ะเพื่อนๆสำหรับฝั่งของพนักงานประจำเนี่ยขอคนที่ทำงานนะคะตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็ผ่านการทดลองงานค่ะในส่วนของเจ้าของกิจการนะคะก็จะต้องเป็นเจ้าของกิจการมาแล้ว สาม ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะทุกคนเรามาดูในส่วนของเอกสารนะคะเพิ่มเติมในการพิจารณากันค่ะสำหรับคนไทยนะคะขอเอกสารอะไรบ้างนะคะนั่นก็คืออันแรกเลยนะคะทุกคนนะก็คือบัตรประชาชนค่ะด้านหน้านะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะแล้วก็หนังสือรับรองรายได้ของเราค่ะในส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดในส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นสำเนาบัญชีส่วนตัวของเราค่ะซึ่งพลอยแนะนำนะคะว่าให้เป็นชื่อบัญชีเนี่ยที่ตรงกับชื่อเรานั่นเองนะคะทุกคนนะ ในส่วนของฝั่งต่างชาตินะคะก็ให้เตรียมเอกสารตามนี้ค่ะนั่นก็คือสำเนาหนังสือเดินทางนะคะแล้วก็ใบอนุญาตในการทำงานนะแล้วก็หนังสือรับรองรายได้นะคะสลิปเงินเดือนนะคะเดือนล่าสุดนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทหรือว่าสำเนาบัญชีส่วนตัวก็ได้ค่ะทุกคนทีนี้นะคะพอเราฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆก็คงแบบเห็นภาพแล้วนะคะว่าเฮ้ยฉันจะสมัครได้ยังไงสิทธิประโยชน์มีอะไรบ้างนะคะสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเรารู้สึกว่าอยากจะสมัครบัตรเครดิตใบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆนะให้เรานะคะกดรับทราบเงื่อนไขตรงนี้ไปนะคะทุกคนสำหรับใครที่ไม่ได้กดเข้ามาอ่านนะคะหรือว่ากดผ่านลิงก์ของพลอยเฉยๆนะคะก็กดผ่านลิงก์ของพลอยได้เลยนะคะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะทุกคนพอเราเลื่อนลงมาแล้วนะคะในหน้านี้เนี่ยก็จะให้เรานะคะกรอกข้อมูลแล้วค่ะโดยเขาบอกเอาไว้นะคะว่าสำหรับใครนะที่สนใจสมัครตัวบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes นะคะก็สามารถกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะทุกคนโดยข้อมูลนะคะทุกคนนะก็จะมีตัวชื่อนะคะนามสกุลหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะคะอีเมลนะคะแล้วก็ช่วงรายได้ต่อเดือนของเรานะคะกรอกไปได้เลยนะคะแล้วก็บัตรที่ต้องการสมัครค่ะทุกคนอย่างในวันนี้นะคะที่พลอยมาแนะนำกันนะคะก็จะเป็นบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes นั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากกดสมัครบัตรเครดิตใบอื่นๆนะคะก็สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้ค่ะแต่ว่าอย่างวันนี้นะคะก็เป็นตัวบัตร Mercedes นะคะก็กดเข้าไปได้เลยหลังจากนั้นนะคะเวลาที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกดติ๊กนะคะยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนหลังจากที่เรากดติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะคะกรอกข้อมูลอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกดคำว่าส่งข้อมูลได้เลยค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการส่งข้อมูลแล้วนะคะข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งไปให้กับทาง ยู โอ บี ค่ะเราเนี่ยก็นั่งรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะเดี๋ยวพนักงานจากทาง ยู โอ บี เนี่ยจะทำการติดต่อกลับมาหาเรานะคะแล้วเราเนี่ยก็สอบถามพูดคุยกับพนักงานท่านนั้นได้เลยนะคะหรือว่ามีเอกสารอะไรเพิ่มเติมพนักงานก็จะแจ้งกับเรานั่นเองค่ะและนี้นะคะก็เป็นวิธีการสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes ซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆเองเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะโดยใครนะคะอยากสมัครผ่านช่องทางออนไลน์นะคะกดที่ลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะแล้วก็สมัครตามนะคะวิธีที่พลอยบอกกันได้เลยค่ะบอกเลยว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนและอย่างที่พลอยนะคะได้บอกกันไปในต้นคลิปแล้วนะว่าตอนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่สมัครผ่านช่องทางออนไลน์จะได้นะคะคะแนนจาก ยู โอ บี Reward ด้วยนะคะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน คะแนนซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเงื่อนไขกันด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวพลอยเนี่ยสรุปให้ฟังกันอีกสักนิดนึงนะคะคนที่จะเข้าเงื่อนไขตัวนี้นะคะจะต้องสมัครนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นะคะถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสิบเจ็ด ค่ะแล้วเรานะคะก็จะได้รับนะคะคะแนน ยู โอ บี Reward มูลค่า สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังได้รับกระเป๋าด้วยนะคะเป็นตัว Mercedes Sport Black เนี่ยมูลค่า หนึ่ง พันห้าร้อย บาทด้วยค่ะ โปรโมชั่นตัวนี้นะคะจะเป็นเฉพาะคนที่ไม่เคยมีบัตรเครดิต ยู โอ บี นะคะหรือว่าบัตรเครดิต Tomorrow เนี่ยมาก่อนเลยนะคะหรือว่าจะต้องนะคะไม่มีบัตรเครดิตภายใต้แบรนด์ Citi มาก่อนนะคะถึงจะเข้าเงื่อนไขตัวนี้นะคะแล้วก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ของคะแนน reward ตัวนี้นะแล้วก็ลูกค้านะคะที่เคยมีบัตรเครดิตดังกล่าวแล้วนะคะแต่ว่ายกเลิกเป็นสมาชิกเนี่ยไม่น้อยกว่า หก เดือนเนี่ยตัวนี้ก็จะไม่เข้าเงื่อนไขนะคะนอกจากนี้เนี่ยคะแนนนะคะตัว ยู โอ บี Reward สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะแล้วก็กระเป๋า Mercedes เนี่ยผู้ถือบัตรหลังนะคะจะต้องมียอดค่าใช้จ่ายนะคะสะสมผ่านบัตรเครดิต ยู โอ บี Mercedes เนี่ยตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะคะภายใน สามสิบ วันนะคะหลังจากที่สมัครบัตรเครดิตนะคะแล้วก็ตัวบัตรเครดิตได้รับการอนุมัตินะคะก็คือพอเราได้บัตรไปแล้วอะค่ะจะต้องใช้นะคะยอด สองหมื่น บาทขึ้นไปภายใน สามสิบ วันนะคะเราเนี่ยก็จะได้รับนะคะตัวคะแนน reward สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะแล้วก็จะได้รับกระเป๋าตัว Mercedes ไปนั่นเองค่ะทุกคนก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆที่จะเข้าไปดูเงื่อนไขอะไรต่างๆนะคะของตัวคะแนน reward อะไรด้วยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าเราใช้ไม่ตรงตามเกณฑ์นะคะก็อาจจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ในการส่งเสริมการขายที่พลอยแจ้งไปนะคะทุกคนนะส่วนถ้าใครวันนี้นะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากสมัครเลยนะคะไม่เคยมีบัตรเครดิต ยู โอ บี ไม่เคยเป็นลูกค้า Citi มาก่อนนะคะเป็นลูกค้าใหม่เลยนะคะแล้วอยากได้โปรโมชั่นตัวนี้นะคะก็อย่าลืมสมัครผ่านทางออนไลน์นะคะภายในลิงก์ของพลอยนะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะทั้งในตัว description นะคะแล้วก็ในตัวคอมเมนต์นะคะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะที่สำคัญนะคะตอนนี้เนี่ยเรามีช่องทางโซเชียลให้เพื่อนๆติดตามกันแบบทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะคะในชื่อช่องว่า Alochar Channel นั่นเองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย